ออกไป
나가다,
ออกมา
나오다,
แบ่งปัน
나누다,
เกิดออก
나다,
ประเทศ
나라,
ต้นไม้
나무,
เลว
나쁘다,
แย่ลง
나빠지다,
อายุ
나이,
ภายหลัง
나중,
ปรากฏ
나타나다,
4 วัน
나흘,
การตกปลา
낚시,
วัน
날,
สภาพอากาศ
날씨,
วันที่
날짜,
เหลือ
남기다,
ชายหญิง
남녀,
เหลือไว้
남한하다,
แฟนเพื่อนชาย
남자친구,
ตลาดนำแดมุน
남대문 시장,
น้องชาย
남동생,
ภูเขานำซาน
남산,
ผู้ชาย
남자,
ทิศใต้
남쪽,
สามี
남편,
กลางวัน
낮,
นักเรียนชาย
남학생,
ต่ำเตี้ย
낮다,
อายุรกรรม
내과,
สูง
높다,
ปีหน้า
내년,
ลงไป
내려가다,
จ่าย
내다,
ลงมา
내려오다,
เนื้อเรื่องเนื้อหา
내용.
ลง
내리다.
พรุ่งนี้
내일.
หม้อ
냄비.
มาก
너무.
กลิ่น
냄새.
กว้าง
넓다.
บะหมี่เย็น
냉면.
เกิน
넘다.
ตู้เย็น
냉장고.
ล้ม ล้มเหลว
넘어지다.
ใส่
넣다.
ปี
눈.
การจดโน้ต
노트.
ปีหน้า
내년.